สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอ เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการประกอบจัดเรียงปากแหวนของชุด เสือสูบไดอะซิลของตระกูลยามาฮ่าทั้งหมดทุกรุ่นจะมีเทคนิคในการประกอบที่แตกต่างกันกับรถทั่วไปกับค่ายอื่นๆนะครับเพื่อนๆต้องรู้ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามอีกหลายๆคำถามเกี่ยวกับแหวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับการการใส่แหวนเนี่ยนะครับไปคว้านเสือสูบมาแล้วไม่มีตัวอักษรกำกับที่แหวนเลยจะรู้ได้ยังไงนะครับตัวไหนอยู่บนตัวไหนอยู่ล่างนะครับ แล้วก็นะครับอีกหนึ่งคำถามนะครับที่เห็นถามเข้ามานะครับทุกท่านอ่าที่เห็นถามเข้ามาก็คือเรื่องของแหวนนะครับแหวนเนี่ยนะครับเวลาที่ผมอยากจะทำการถอดออกมาล้างเนี่ยเพราะว่าไอแหวนลานร่องที่สามเนี่ยนะครับมักจะมีขี้เขม่าแล้วก็แหวนติดตายคาร่องทำให้รถมีอาการควันไหลเมื่อผมทำการถอดออกมาล้างแล้วนะครับไอแหวนสองตัวบนเนี่ยนะครับแหวนสองตัวบนเนี่ยนะครับ ผมจะใส่กลับด้านไหนเพราะว่าผมไม่ได้จำนะครับตอนที่ผมถอดออกมามีเทคนิคการดูไหมดูอย่างไรนะครับเอาด้านไหนขึ้นเอาด้านไหนลงนะครับสำหรับแหวนเก่าที่ผ่านการใช้งานมาตัวหนังสือเลอะเลือนไปแล้วนะครับทุกท่านดังนั้นในคลิปนี้ ผมมีคำตอบให้เพื่อนๆได้อย่างแน่นอนเลยนะครับอ้าวนะครับเมื่อเราพูดถึงเนี่ยนะครับการที่ผมจะทำการประกอบเครื่องยนต์ลูกสูบเสือแหวนเสือสูบเนี่ยนะครับของยามาฮ่านะครับ มีโอ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับคันนี้นะครับก็เลยนะครับถือโอกาสนะครับจัดเรียงแหวนแล้วก็แนะนำวิธีการเรียงปากแหวนจัดปากแหวนให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ถามเข้ามาที่ประสบพบเจอปัญหานะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดปากแหวนนะครับในตระกูล เสือสูบไดอะซิลกันนะครับ เมื่อเราพูดถึงนะครับลูกสูบเสือสูบของยามาฮ่าเนี่ยนะครับเมื่อเราพูดถึงลูกสูบของยามาฮ่านะ ทุกรุ่น ยามาฮ่ากับซูซูกิเนี่ยทุกรุ่นเลย จุดกลมๆเนี่ยจุดกลมๆที่เห็นอยู่หัวลูกสูบเนี่ย หัวศร ตัวหนังสือที่พิมพ์ว่าตัว E กับตัว X จะต้องหันไปทางด้านไอเสียเท่านั้นนะครับก็คือนะครับอ่าวาล์วไอเสียอ่าไม่ใช่นะครับอ่าก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็น mark ของลูกสูบบอกให้เรารู้ว่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งไอเสียหรือว่าเป็นทางออกนะครับเป็นทางออกหรือว่าฝั่งทางไอเสียต้องหันไปทางวาล์วไอเสียหรือว่าหันลงด้านล่างนั่นเองนะครับถ้าเห็นจุดกลมๆหัวศรหรือว่าตัวหนังสือ อี เอ็กซ์ ก็คือด้านไอเสียจำไว้นะจำไว้ง่ายๆเลยนะครับทุกท่านอ้าวนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการจัดปากแหวนไดซิลกันบ้างนะครับผมจะขึ้นเป็นภาพเล็กนะครับก็ให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วกันนะครับดูไปนะครับแล้วผมก็จะแนะนำอ่าไปด้วยนะครับทุกท่าน เมื่อเราพูดถึง เทคนิคและก็วิธีการแนวทางการจัดปากแหวนของเสือสูบไดอะซิลนะครับทุกท่านนะครับมันก็เริ่มมีมาตั้งแต่นะครับในตระกูลสปาร์คขึ้นมานั่นแหละนะครับทุกท่านสปาร์คมีองมีโอที่เป็นหัวฉีดพวกนี้ที่เป็นเสือสูบไดอะซิลนะครับจะมีเทคนิคการจัดปากแหวนนะครับตามที่ผังนะครับผมได้เขียนไว้บนหัวลูกสูบนั่นเองนะครับทุกท่าน ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเวลาที่เราจะจัดปากแหวนนะครับหัวสอนนะครับจุดกลมๆนะครับ อี เอ็กซ์ ชี้ลงจะชี้ลงด้านล่างนะครับหวยลิ้นคือพันกันแต่นอกพี่น้องมันนี่คือบอกวิทพิษถือๆเนาะนะครับอ่านะครับก็หัวสอนจุดกลมชี้ลงด้านล่างก็คือด้านไอเสียนะครับส่วนตัวเลขที่กำกับมานะครับตัวเลขตัวที่หนึ่งก็คือปากแหวนตัวบนนะครับตัวเลขตัวที่สองก็คือปากแหวนตัวที่สองถัดลงมานั่นเองนะครับทุกท่านส่วนตัวเลขตัวที่สามก็คือไอแหวนลานตัวหยักๆอยู่ในร่องที่สามนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวที่สี่นะครับกับตัวที่ห้าก็คือแหวนลานตัวที่จะไปประกบกับแหวนตัวหยักๆนะครับอยู่ในร่องที่สามนั่นเองนะครับว่าง่ายๆเราจะนับจากบนลงล่างมาเลยนะครับทุกท่าน หรือท่านใดจะประกอบในแนวทางที่แตกต่างจากนี้ก็ย่อมได้เช่นเดียวกันไม่ผิดนะครับทุกท่านแต่อันนี้นะครับจะเป็นเทคนิคที่นะครับเราประกอบตามคู่มือผู้ผลิตแนะนำนะครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาสองคำถามนะครับคำถามแรกนะครับก็คือนะครับมีคำถามถามเข้ามาว่าอ่าผมได้ไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมานั้นนะครับอ่าผมซื้ออ่าซื้อมาแล้วคว้านมาแล้วนะครับแต่ทีนี้ผมจะทำการประกอบนะครับแต่ นะครับผมมาดูที่แหวนแล้วนะครับแหวนเนี่ยนะครับไม่มีตัวอักษรกำกับแต่อย่างใดนะครับอ่าผมก็ไม่รู้ว่าดูเป็นหรือไม่เป็นอันนี้ก็ไม่อ่าก็ผมก็ไม่สามารถทราบได้นะครับผมไม่ได้อยู่หน้างานนะแต่นะครับถ้ามันเป็นแหวนเงาเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าแหวนเงาเงาเนี่ยนะครับเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหมล่ะ อ่านะครับอ่าแหวนเนี่ยที่ทุกท่านได้จะได้เห็นเนี่ยผมก็จะพยายามนะครับหาตัวอักษรให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันมีหรือไม่มีนะครับสำหรับตัวอักษรที่กำกับมาบนแหวนเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นแหวนยี่ห้อไหนไม่ตีอักษรกำกับมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับมันจะมี เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ็น หนึ่ง กับ N เนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ย เอ็น หนึ่ง นะครับอยู่ที่ปากแหวนก็คือแหวนตัวที่หนึ่ง นะครับ N เฉยๆก็คือแหวนตัวที่สองหรืออาจจะเป็น N กับ อาร์ เอ็น นะครับ N ก็คืออักษรตัวเดียวก็คือแหวนตัวที่หนึ่ง อาร์ เอ็น เป็นอักษรสองตัวก็เป็นแหวนตัวที่สองสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับทุกท่านทีนี้ นะครับ หากถามมาว่านะครับไอ้แหวนสองตัวเนี้ยนะครับสามารถ อ่าเราแบบว่าคล้ายๆกับว่าเราจะเอาตัวไหนใส่ร่องไหนเนี่ยนะครับมันมีข้อสังเกตอย่างไรนะจะกลัวว่าง่ายๆว่ากลัวจะประกอบผิดว่างั้น นะครับให้สังเกตดูแหวนนะครับความหนา นะครับความหนาของแหวนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับตัวบนตัวล่างเนี่ยหนาไม่เท่ากันนะสองรถสี่จังหวะนะครับ ตัวหนาจะอยู่ด้านล่างนะครับอ่าของรถสี่จังหวะตัวหนาอยู่ด้านล่างตัวบางอยู่บนนะครับแต่ถ้าเป็นสองจังหวะ ถ้าเป็นสองจังหวะย้ำเฉพาะ ตระกูลโนวา ตระกูลโนวานะครับแหวน ตัวหนาจะอยู่บนแหวนตัวบางจะอยู่ล่างมีรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับอย่าใส่ผิดนะร่องแหวนนะครับมันจะลึกไม่เท่ากันนะครับอ่าร่องแหวนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับร่องบนนะครับร่องบนร่องล่างเนี่ยมันจะลึกไม่เท่ากันความกว้างของร่องแหวนก็ไม่เท่ากันดังนั้นใส่สลับไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับอีกวิธีหนึ่งวิธีการสังเกตก็คือให้เราลูบดูขอบแหวนเนี่ย นะครับลูบดูขอบเนี่ยนะครับ ไอแหวนตัวที่หนึ่งเนี่ยขอบมันจะไม่สะดุดมือมันเป็นขอบกลมขอบโค้งขอบมนแหวนตัวที่สองขอบเป็นเหลี่ยมนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้ นะครับถ้าเป็นรถสองจังหวะเนี่ยนะครับแหวนมันจะเป็นลักษณะโค้งกระทะในลักษณะแบบนี้เวลาใส่ก็เอาโค้งกระทะขึ้นด้านบนแหวนสี่จังหวะถ้าเป็นของแท้มากับตัวรถก็เหมือนกันนะครับมันรับมันจะเป็นลักษณะเหมือนโค้งกระทะนิดๆนะครับทุกท่านให้สังเกตดูดีๆนะครับแหวนตัวบนเนี่ยนะครับวิธีการใส่ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับทุกท่านก็นะครับไปเป็นแนวทางก็แล้วกันสำหรับแหวนใหม่ที่ว่านะครับไปคว้านมาแล้วไม่มีตัวอักษรกำกับให้ซูมดูดีๆอันนี้นะครับพยายามหลีลงแล้วเนี่ยนะครับอ้าวบ่เห็นอีกแล้วพี่น้องอ้าวนะครับอ่ะไหนล่ะ เนี่ยนะครับ เอ็น หนึ่ง เนี่ยก็ยังเห็นอยู่ เอ็น หนึ่ง นะครับทุกท่านอ่าใครสายตาไม่ดีก็มองไม่เห็นแหละนะครับทุกท่านอ่ะนะครับทีนี้ นะครับในการที่เรานะครับอยากจะทำการถอดแหวนเนี่ยออกมาเนี่ยแหวนตัวใหม่เนี่ยไอ้แหวนแหวนที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยถอดออกมาปั๊บล้างทำความสะอาดแหวนนะครับ เซาะร่องแหวนนะครับทำความสะอาดทุกอย่างแล้วนะครับแต่ตอนประกอบกับอ้าวลืมไปว่าถอดแหวนออกมาเนี่ยไม่ได้ดูด้วยนะครับว่าทางไหนอยู่บนทางไหนอยู่ล่างนะครับของแหวนตัวใหม่ๆเนี่ย นะครับทุกท่านอ้าวไม่ใช่แหวนใหม่นะครับของเอ่อของแหวนตัวเก่าที่เราถอดออกมาจากลูกสูบเนี่ยแหวนที่ผ่านการใช้งานมาเนี่ย นะครับ ที่แน่ๆตัวหนังสือตัวอักษรที่กำกับมามันลบเลือนหายไปอยู่แล้วนะครับอ่าที่แน่ๆนะครับแหวนสองร่องนี้นะครับมันใหญ่ไม่เท่ากันมันโตไม่เท่ากันมันใส่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่าสองข้อผ่านไปข้อที่สามนะครับเรามาดูกันว่านะครับว่า เวลาที่เราถอดออกมาเนี่ยไอแหวนหน้าบนกับแหวนหน้าล่างเนี่ยเราจะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแหวนเก่าที่เราใช้งานมาเนี่ยฝั่งไหนอยู่บนฝั่งไหนอยู่ล่างนะครับสำหรับแหวนเนี่ยนะครับอ่าผมจะถอดออกมาให้ดูนะ แต่นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามุมกล้องแสงของกล้อง นะครับ เรานะครับจะมองไม่ชัดนะครับแต่อยากให้ฟังคำแนะนำก็แล้วกัน แหวนที่เราถอดออกมาจากลูกสูบเนี่ยนะครับถ้าเป็นแหวนเก่ามันไม่มีตัวอักษรกำกับนะ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าเอาด้านไหนขึ้นเอาด้านไหนลงนะครับอ่าแหวนเนี่ย วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือนะครับ ให้สังเกตดูว่าด้านล่างเนี่ยมันจะเงาแวบเลยเห็นไหมมันจะเงาเงาเหมือนกระจกเลยด้านล่างมันจะเงาเหมือนกระจกเนี่ยด้านบนมันจะหมองกว่านะครับมันจะเป็นมองๆนะครับทุกท่านนี่ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับอ่าดูดีๆนะครับเวลาที่เราถอดออกมาแล้วนะครับเราไปกลับทางด้านแหวนเนี่ยนะครับด้านเงาจะอยู่ด้านล่างเสมอนะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นเทคนิคในการดูนะครับว่าแหวนเก่าของเราถอดออกมาเนี่ยนะครับเราจะใส่กลับเนี่ยเราก็ต้องเอาด้านที่เป็นเงาลงด้านล่างนั่นเองนะครับทุกท่านอ่ะนะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะนะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้จัดปากแหวนแล้วทีนี้นะครับในขั้นตอนของการประกอบเสื้อสูบลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวผมทำคลิปต่อให้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับในการประกอบเสื้อสูบเข้าเนี่ยนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับเพราะว่าอ่ายังไม่ได้ล้างเสื้อสูบเลยโน่นทิ้งอยู่โน่นนะครับเสื้อสูบนะครับ <laughs> ก็ยังอยู่ฝั่งโน้นยังไม่ได้แซะประกงประเก็นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าทำคลิปเป็นแนวทางให้นะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ